เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม
วันนี้เราก็อยู่ในช่อง NeFlipz กับเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Driving Empire กันอีกเช่นเคยนะครับ
ผมวันนี้เราก็อยู่กับรถบุกติสองคันข้างหลังเรานะครับผมแล้วก็เราจะมารีวิวรถเอ่อที่เรียกได้ว่าเป็น limited นะครับผม limited ที่ผมได้ทุรนทุรายเก็บตังค์ซื้อมันนะครับผมก็คือคันนี้เลยนะฮะนี่ครับผม Lykan นะ Lykan Hypersport นะครับรถสัญชาติดูไบนะใช่ป่าวะ <laughs> ไม่รู้อะแต่เห็นที่ดูไบมันเยอะนี่นะครับผมโหดูเปิดประตูโคตรเท่นะครับนี่เปิดประตูโคตรเท่นะฮะบอกเลย นี่นี่ดูบุกติไอ้บุกติอันนี้คัน limited ตัวใหม่นะครับน่าเป็นตัวเฮอร์เมสอะไรสักอย่างหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมบอกเลยว่า Lykan นี่มีแต่มีแต่คนมองนะครับผมมีแต่คนมองบอกเลย เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าบุกติมันยังไงนะครับรู้สึกว่าเพิ่งเปิดด้วยบุกติน่าจะเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดไอ้นี่นะครับเพิ่งเปิดขายนะครับอ้าวเหลือสองคันอ๋ออ๋อเหลือสองคันนี้ผมซื้อแล้วมันเลยขึ้นสอง <laughs> ตกใจตกใจนี่นะครับเหลืออีกสามวันนะฮะบุกติ เอ็ม เค นะครับผมอร่อยกันเลยทีเดียว <laughs> ตอนนี้รถขายออกไปแล้วสี่ร้อยสามสิบเอ็ดคันนะครับผมก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะยังน้อยอยู่นะแล้วก็อีกคันนึงก็เป็นคันนี้นะครับแต่ผมน่าจะเก็บซื้อคันนี้นะสามวันไม่รู้ทันเปล่า <laughs> ไม่น่าจะทันช่างมันแล้วกันนะ ก็ทุรนทุรายเอาแค่ Lykan ก็พอแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวให้ดูสเปค Lykan ก่อนนะครับให้ดูสเปค Lykan ก่อนเผื่อใครแบบยังไม่รู้นะแต่ผมได้ลองแล้วนะครับผมแบบเดิมๆอ่ะเดิมๆค่อนข้างช้านะค่อนข้างอืดกันเลยทีเดียว โอเค top speed นะครับผมก็อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ศูนย์ถึงร้อย สองจุดแปดวินาทีจุดเด่นคือ handling นะครับผม แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลี้ยวเลี้ยวง่ายโคตรนะครับผมเอ่อรอบนี้ผมกะจะเอาเป็นสีออกแนวสีเหลืองเลยไหมสีเหลืองไหมไอ้สองคันนี้รู้สึกจะเป็น number ต้นๆด้วยมั้ง แบบหลักหลักสิบอะที่มันซื้อมานะครับผมหลักสิบเมื่อกี้เห็นเหมือนมันคุยกันอยู่นะเฮ้ยแต่สวยจริงนะคันนี้ คือเอามาต้องห้ามเปลี่ยนสีอะถ้าเปลี่ยนสีคือราคาน่าจะตกนะครับผม ถ้าเปลี่ยนสีคือราคา ไม่รอดแล้วแหละ <laughs> โหแต่สีนี้คือแบบมันดูหรูดีนะครับเฮ้ยตัวนี้ตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ย ตัวมันไอ้นี่ดีกว่าตัวมันน่ารักดีกว่า <laughs> ตัวเล็กโอเคเรามาไอ้นี่กันก่อนดีกว่านะครับผม ก็เดิมๆผมไม่เทสให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้เพราะว่าก็นั่นแหละช้านะครับช้า ไฮเวย์ประมาณแบบเกือบสี่สิบอะเออคิดดูแล้วกัน ช้าไม่ช้า โอเคเฮ้ยเดี๋ยว test ให้ดูหน่อยก็แล้วกันนะโอเคนะเดี๋ยวเราลองมาแข่งไฮเวย์ดูนะผมว่ามันจะสักกี่วินะครับผม โอเคมาแล้วนะครับผมคู่แข่งก็เดือด <laughs> เดือดมากอันนี้เป็นเอ่อ Koenigsegg Jesko นะครับผมแล้วก็คันข้างหลังเราเป็นไอ้นี่นะครับเอ่อ Hennessy Venom เอฟ ไฟว์ นะครับผม เอฟ ห้า นะ ก็แต่ละคัน <laughs> เราน่าจะแพ้อะเรามันเน้นความแรงของเราอะ ดูความช้าแล้วกันครับเดิมๆนะ ก็สิบสองล้านคิดเอาแล้วกันนะครับผมว่า <laughs> ว่ามันได้ได้เท่านี้อะไรนะเดิมๆผมบอกแล้วไม่อยากจะเทสให้ดูเท่าไหร่นะ <laughs> มันช้าเหลือเกินนะ เนี่ยกด boost ก็สี่ร้อยนิดๆเอง โอ้โหดู ดูมันวิ่งดิคุณผู้ชมฮะ ไม่ถึงสี่ร้อยอะเดิมๆอะ ดูแล้วกันว่ากี่วินะฮะ ผมว่ามีสามโอ้โหเกือบสี่สิบอะคุณ เกือบสี่สิบอะทุกคน โอ้โห โอ้โหซื้อดอทมายังดีกว่าอย่างเงี้ยถ้าเน้นแข่ง แต่ไม่เป็นไรครับเราเน้นแบบว่า limited เน้น rare เน้นอะไรอย่างงี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปแต่งดีกว่านะไปแต่งดีกว่าเราไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนนี้เราก็จนจนมากพอสมควร <laughs> มาแต่งเลยแล้วกันไปอย่างรวดเร็วนะครับผมตั้งใจไว้น่าจะเป็นสีเหลืองมั้งหรือสีขาวอะ เอ่อยังไงดีสีแดงก็สุดอยู่หรือว่าสีขาวดูแพงนะเอ่อก็ยังไงดีวะเฮ้ยหรือเราเน้นขาวไปเลยวะเดี๋ยวมันจะเป็นไง คนดูบอกเฮ้ยเรื่องมากจังวะเฮ้ยขาวไปเลยก็เฟี้ยวแล้วถ้าเบรกขาวอะ ปึ๊บ เราเน้นแบบเน้น <laughs> เน้นคลีนขาวคลีน เฮ้ยเบรกแดงดีกว่าวะมันดูโดดดีนะ โอเคผมว่าทุกคนก็น่าจะคิดแบบผมนะครับ โอเคต่อไปเป็นอ๋อภายใน ภายในก็ ขาวไหม ขาวดิ เราเน้นขาวเลยแล้วกันมาสายหรูมาสายหรู Lykan โอ้โหใส่อย่างนี้ราคาจะตกไหมวะคุณผู้ชม ทุกคนว่าตกไหมใส่อย่างนี้ตกตกชัวร์ราคาไม่ใส่แล้วกัน โอเคต่อไปเป็นอันนี้ไม่ใส่นะป้ายทะเบียนเราใส่แล้วก็คือจบนะฮะตรงนี้เราไปเครื่องนะครับผมนี่เราจะเสียกันตรงเนี้ยเยอะมาก โอเคไหมโอเคใส่ไปสามแสนเนี่ยเจ็บหนักนะครับสามแสนตังจะไม่พอเหรอเนี่ยเหลือสองแสนพอวะ <laughs> โอเคขอใส่ supercharge เลยกันนะครับผม แล้วก็ race brake นะ ใครซื้อรีบๆเลยครับผมก็ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วนะครับผม ยางห้าหมื่นห้าครับเราสุดทุกอย่างครับเอาจนตังหมดนะฮะอุ้ยเหลือห้าหมื่นพอไหมเนี่ยโอเคดีนะเรา premium boost ดีนะเรามี premium boost อะ โอเคผมไม่ไม่ขอ test powerful boost แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตังค์ไม่มีนะผมขอเอาเป็น premium boost ไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคไหม โอเคแหละนี่หรูไหมเฮ้ยผมว่าหรูนะเดี๋ยวเราลองเปิดเปิดโชว์ให้ดูนะ นี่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  โอ้โหภูมิใจว่ะรถคันนี้เก็บเก็บตังค์มาตั้งนาน ดูภายในกันว้าว นี่เป็นรู้สึกเป็นหนัง Alcantara นะครับผมนี่เนื้ออย่างนี้ เนี่ย หนัง Alcantara คือหนังกลับนะครับ ผิวคล้ายๆหนังกลับนะฮะ เหมือนเอาหนังมากลับด้านนะครับผม โอเคมาลองดูแข่ง drag ดีกว่านะว่าจะได้กี่วินะครับผมหุ้ยอัตราเร่งดีขึ้น โอเคแข่งกับอเวนทาดอร์ด้วยดูดิใครชนะ เอาให้สมศักดิ์ศรีสิบสองล้านหน่อยนะครับผมแต่อัตราเร่งดีขึ้นเยอะอยู่นะเมื่อกี้ ขอสัก เจ็ดเจ็ดก็ได้วะ ขอสักเจ็ดก็ได้วะไม่ขอเยอะเลยคันเนี้ย กะมาจอดโชว์ไม่ได้กะแข่งนะแต่ถ้ามันแข่งดีก็ ก็เอาดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม test circuit ให้ดูด้วยนะครับวันนี้ จัดสุดนะ จัดสุดเพราะว่า handling มันเยอะ มา เอส วี เจ มันบอกว่า dead cow แต่เราแพ้ โอ้โห แพ้ว่ะ แพ้ วี เจ ทุกคน มันไม่เหมาะกับ drag จริงๆ ไม่เหมาะกับ drag จริงๆ ทุกคน เราทำสุดสุดทางแล้ว Lykan โอเค ประมาณนี้เนาะ เฮ้ย อีกสักรอบนี้มันแปดเลยเหรอวะ ไม่ไหวว่ะ <laughs> ทุกคนแปดเลยวะ Again ดิ try again เท่าดอนมายังพอชนะมันได้นะ อันนี้แบบ โอ้โห สิบสองล้าน โอ้โห เดี๋ยวไฮเวย์วิ่งได้เท่าไหร่วะ ขอดูหน่อยดิ มาแล้วนะครับผม เป็น Supra นะครับ Supra จี อาร์ จี อาร์ Supra นะครับผม ก็เป็นรถ รถที่ทำร่วมกับ บี เอ็ม นะคันนี้ เนี่ย Supra คันนี้นะครับ มา ขอชนะหน่อยเหอะวะ แพ้มามากพอแล้วนะครับ <laughs> วู้ฮู้ let's go man <laughs> ชนะได้อยู่แล้วแหละ โอ้โห แต่มัน แปดจุดสอง อ่ะ ไม่ ไม่ไหวว่ะ ไฮเวย์เลย ไฮเวย์เลย ขายขี้หน้าครับ อย่างนี้ ขายขี้หน้า โอเค มาแล้วครับผม ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจอกับคู่แข่งเดิมเลยนะครับผม <laughs> ที่เปลี่ยนไปคืออากาศนะฮะ อากาศดีมากนี่ มา มาใหม่วะ ขอแก้มือวะ ขอชนะสัก สัก สักคันน่ะ ขอชนะสักคันก็ได้วะ <laughs> เฮ้ย แต่ แต่ซื้อมาแล้ว limited ผมก็โอเคแล้วนะ โอเคมากๆแล้วนะครับผม โอเค แซงไปเลย แซงไปเลย <laughs> เน้นจอดเท่กันนะ เน้นจอดโชว์แบบ ไม่มีใครมีอะครับมีแล้วกัน <laughs> เฮ้ย กด boost ผิด เฮ้ย สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดว่ะ โอ้โห จัดโก้วิ่งดีกว่าว่ะ จัดโก้วิ่งดีกว่าครับ คุณผู้ชม คุณผู้ฟัง เอาเอา มันเขาพลาดว่ะ <laughs> สามสิบสามวิ โอ้โห มัน มันมีคันสู้ได้เยอะมากอะ แบบในราคาที่ถูกกว่านี้เป็น เป็นร้อยเท่า <laughs> มันมีคันที่ได้สามสามเยอะมากนะครับผม ก็ไปลอง circuit ดีกว่านะ ผมหวังกระดานนี้มากนะครับผม ซื้อคันนี้มาผมหวังกระดานนี้มากๆ โอเคครับผมมาแล้วนะครับผมกับด่าน circuit นะ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ครับผม ผมอาจจะมีช็อตที่ speed นะ เพราะว่าด่านนี้มันนานมากนะฮะ จริงๆไม่นานมากหรอก อ่ะไม่ speed แล้วกัน ผมจะเล่นแบบ อ่า อาจจะเงียบๆหน่อยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าต้องใช้สมาธินะ เดี๋ยวพลาดนะครับผม ดูดิว่าจะวิ่งได้ดีกว่าจัดโก้เปล่า จัดโก้ผมวิ่งได้ดีสุด เอ่อ ร้อยหกเก้านะครับ สมาธินิดนึงนะครับผม โหจัดโก้ดีกว่าว่ะ ไอ้นี่ได้เท่อย่างเดียวอะ ไม่เน้น performance เลยอะ ไม่เน้นพละกำลัง ไอ้จัดโก้นี่ผมไปไกลแล้วเนี่ย ช้าโคตร ให้ไปแข่งกับเต่าหรือยังไงเนี่ยคันเนี้ย แต่ของจริงก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ของจริงมันก็เน้นแบบ เน้นสวยอะเออ
Here the other day I turned off all the lights. Spent an hour with my memories, and then I realized it's not all black and white. Like I was colorblind, but mentally, yeah. Now my days are brighter, just no longer feeling tight. I don't wear my P Js every day, 'cause I would rather be outside. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Smiling to laughing whenever it's a bad day. Music is my bad.
โอ้โห ร้อยเก้าสี่ อันนี้คือแบบตั้งใจวิ่งสุดๆแล้วนะผมก็ความรู้สึกที่เล่นคันนี้ผมก็คือมันเออเลี้ยวง่ายนะ มันเลี้ยวง่ายก็จริงอ่ะแต่ว่าความเร็วมันไม่ได้ครับผมไอ้สู้กับสู้จัดโก้ที่ผมมีไม่ได้นะ ก็ถ้าถามว่าเหมาะกับใครอะคันเนี้ยเหมาะกับคนที่ตังเหลือนะครับผมแล้วก็จะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะนะฮะเพราะว่ามันสวยนะครับเก็บไว้จอดโชว์คนก็แบบคนก็มองแล้วอ่ะเออ <laughs> นะครับผม เนี่ยมันเท่นะมันเท่ แต่ว่ามัน ถ้าเทียบกับคันนี้ผมผมก็เลือกคันนี้อยู่ดีอะ <laughs> ถ้าสมมุติเอาไปวิ่งนะเอาไปวิ่งผมเลือกจัดโก้นะครับผม แต่ว่า เรื่องความสวยผมผมให้นี่เลย Lykan เลย คันเนี้ย เออผมให้คันนี้นะถ้าเอาไปจงเอาไปจอดอะเออมันแบบดึงดูดสายตาได้มากกว่า <laughs> เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็น limited นะครับผมขายออกไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า คันเองนะครับ โอ้ยทุกคนจะซื้อทันหรือไม่นะ โอเคเราได้มาคันที่เท่าไหร่วะ หนึ่ง หนึ่งห้าเก้าหกเออหนึ่งห้าเก้าหกเราได้มาคันที่หนึ่งห้าเก้าหกนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับเอ่อ Lykan นะครับผม Hypersport นะ ก็ประมาณนี้เลยนะคิดเห็นไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับใครที่รอคันอื่นอยู่นะครับผมก็ ต้องนานหน่อยแล้วครับตอนนี้ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าตังค์เหลือไม่กี่หมื่นนะ เฮ้ยดูประตูมันจะเปิดองศาอย่างนี้นะครับเนี่ยประตูมันจะเปิดองศาอย่างนี้นะแบบว่ามันจะไม่ได้เปิด เปิดตรงซะทีเดียวนะฮะมันจะเปิดแบบคล้ายๆกับปีกนกนะบานๆหน่อยแล้วก็เปิด เปิดเหมือนเปิดผิดทางอะแต่ว่าเขาดีไซน์มาอย่างนี้นะครับผม เนี่ยดูดิ ดูเนี่ยคนมาจอดเทียบข้างอะคิดดูแล้วกันคันเนี้ยเออ <laughs> โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Twenty-seven heartbeat.